ปทุมธานี นายกมานิตลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำ บริเวณประตูระบายน้ำในเขตพื้นที่ เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำ วันที่ 27 กันยายน 2566 เมื่อเวลา 13.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากประตูระบายน้ำคลองเชียงรากใหญ่ ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี นายมานิตแก้วพวง นายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารประกอบไปด้วย นายชยากร อิ่มอกใจ รองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ ฝ่ายปกครองตำบลเชียงรากใหญ่ ลงพื้นที่สำรวจระดับ น้ำบริเวณประตูระบายน้ำในเขตพื้นที่ ดูระดับน้ำในหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 ตำบลเชียงรากใหญ่ เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำเหนือที่จะไหลลงสู่จังหวัดปทุมธานี ด้านนายมานิตแก้วพวงนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้กระผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประกอบไปด้วยรองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ ฝ่ายปกครองตำบลเชียงรากใหญ่ ลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 ตำบลเชียงรากใหญ่ และดูระดับน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลองเชียงรากใหญ่ คลองน้ำอ้อม เพื่อเตรียมความพร้อม ต้อนรับมวลน้ำจากทางเหนือที่จะไหลลงสู่จังหวัดปทุมธานี จากการสำรวจระดับน้ำในพื้นที่ ตำบลเชียงรากใหญ่ อยู่ใน ขั้นปกติ มีน้ำขึ้นน้ำลงตามทะเลหนุน และมวลน้ำที่จะไหลลงสู่จังหวัดปทุมธานี ทางเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ ได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำอย่างเต็มที่ ที่น่าเป็นห่วง ก็มีพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 ที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงนี้ขอให้ท่าน ยกสิ่งของมีค่า ขึ้นระดับสูงไว้ก่อน และรอรับฟังข่าวสารจากทางราชการ หากพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องการจะให้ทางเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ช่วยเหลือ สามารถประสานมาที่เทศบาลได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยทางเทศบาล จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับร้องเรียนร้องทุกข์ไว้อยู่แล้ว หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ทางเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ สามารถลงพื้นที่ได้ทันที ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
ผมนายมานิตย์ แก้วพวงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ครับ
ครับผมท่านนายกครับวันนี้ท่านนายกมา นำคณะผู้บริหารมาดู มาทำอะไรครับที่นี่ครับ
ก็มาดูสถานการณ์น้ำเพราะว่าน้ำมีความมากน้อยขนาดไหนดูระดับน้ำที่ประตูน้ำแล้วก็ดูสำรวจประตูน้ำว่ามีความแข็งแรงขนาดไหนครับ
อ๋อครับผมจากสถานการณ์น้ำช่วงณปัจจุบันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านนายกครับ
ครับ สถานการณ์น้ำก็นี้ก็ยังมีน้ำแบบเหนือไหลมา
ครับ
มีส่วนขึ้นขึ้นลงลงอยู่ยังไม่ทรงตัว
อืม อ๋อครับผม
ก็ยังไว้ใจไม่ได้ตอนนี้ครับ
ครับผม
ครับ
ในเขตพื้นที่ของเรานี่มีการป้องกันยังไงบ้างครับในเขตพื้นที่ตำบลเชียงรากใหญ่นะครับ
ก็ป้องกันตรวจประตูน้ำตรวจทุกอย่างเตรียมความพร้อมถนนอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ถ้ามีเหตุด่วนอะไรเนี่ยเทศบาลพร้อมที่จะลงมา
เขาพร้อมได้เลย
อ๋อครับผมครับผมสุดท้ายนี้ฝากเตือนพี่น้องในเขตพื้นที่หน่อยครับพวกนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าน้ำนะครับผม
ก็ เป็นแถวริมน้ำหมู่6 หมู่
ครับ
7ครับ
อืม
ก็สังเกตน้ำให้ดีถ้าน้ำมีการขึ้นมาหรืออะไรเนี่ย พยายามยกของขึ้นตรงที่สูงครับ
อ๋อครับผมถ้ามีเหตุด่วนก็แจ้งที่เทศบาลได้เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อพร้อมที่จะลงมา
ก็จะมีพนักงานอยู่ครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สหรัฐแก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี